แล้วเป็นเป็นยังไงบ้างมีมีใครหาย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 ง่วงบ้าง พระเอาง่วงมากเลยนะเมื่อกี้สวดไปตอน สวดอาทิตตปริยายสูตรหลับในนะ ได้ยินเสียงแต่อาจารย์น้ำท่านสวดวิญญาณังอาทิตังที่ตื่นขึ้นมา ทั้ง ทั้งหลับในด้วย ทั้งง่วงด้วย ทั้งปวดหลังเลยนะ แต่ก็ไม่ถอยนะสู้ไม่ถอย ท้ายสุดแล้วทั้งหมดทั้งปวงก็หายหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือนะ ปวดหลังก็หายนะ ปวดขาก็หาย แม้แต่ แม้แต่ง่วงนอนก็ยังหายนะ เนี่ยได้บุญมากนะใครทำได้นะ เขาเรียกฝืนฝืนตัวเองในในการ ในการสร้างบารมีนะคนมีบุญต่างกันเพราะว่าตรงนี้แหละ บุญมันต่างกันเพราะว่าความอดความทนขันติ ยิ่งเป็น ยิ่งเป็นฤาษีเนี่ยเขายิ่งมีมีเขาเรียกว่าตบะนะเขายิ่งอดยิ่งทนหนักกว่านี้ อดทนมากกว่านี้ เหลืออีกเราสวดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะแก้ง่วงนะ แก้ง่วงหนึ่งแก้ง่วงหนึ่งชั่วโมงเลยนะนี่นี่ธรรมดานะ โยมชุดง่วงหนักไหมหรือว่าหายง่วงเลย ไม่ง่วงเลยนะ <laughs> แต่คนออกความคิดพระนี่ออกความคิดพระง่วงเองนะ แต่ว่าทุกคนก็สวดดีได้ดีนะ เสียงสวดแข่งกับพัดลมนะ ระหว่างพัดลมกับเราเนี่ยอะไรอะไรอะไรจะดังกันนะ
พายุเข้า
<laughs> แต่ว่าบรรยากาศดีนะบรรยากาศดี ลมพัดก็เย็นดี เราก็อารมณ์ดีตามนะ ถ้าเราร้อนก็อารมณ์ไม่ดีเหมือนกันนะ อากาศก็ทำให้เป็นตัวกำหนดว่าเราอารมณ์ดีไม่อารมณ์ดีเหมือนกันนะ แต่ถึงอารมณ์อยู่ที่ใจเราก็อากาศมันก็เป็นตัวสื่อ ทำให้รู้ว่าอารมณ์ดีหรือไม่ว่าอารมณ์ไม่ดีนะ มี มีใครได้ได้ได้หลับบ้างตอนกลางวันเนี่ย มีไหม ได้หลับบ้างไหม สองสามคนนะแล้วแล้วเมื่อกี้สวดมนต์หลับบ้างไหมมีหลับไหมหลับไปเลยโอ้อะไรจะเบิ้ลขนาดนั้น แสดงว่าเอาเปรียบพระเนี่ย พระไม่หลับเลยพระนะ ใครสังเกตเห็นไหมหลวงพี่ก็นั่งนั่งอยู่เมื่อกี้เนี่ย ตอนที่ปวดหลังปวดมากเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เรา ฝึกหัดดู อยู่กับความปวดนะ มันปวดก็อดเอาแต่ว่าไม่ลืมที่จะสังเกตดูมัน เป็นผู้ดูรู้เห็นนะ ความปวดของเราความทุกข์ของเรานี่แหละ พอสักพักใหญ่ผ่านไปเอ้าหายแล้ว ความปวดเหมือนมันมีจริงนะ แต่พอสักพักหนึ่งผ่านไปเอ้ามันหายไปแล้ว ความปวดมันก็มีอยู่นะ แต่ความปวดนั้นมันก็จะเปลี่ยนไป แต่ แต่ใจเราต้องเห็นเองรู้เองนะต้องเป็นผู้รู้ดูเห็นเอง รู้เองเห็นเองเท่านั้น ถ้าเราไม่รู้ดูเห็นเองเราก็จะทรมานเวลาที่มันปวดขาบ้างปวดหลังบ้างนะ จนถึงปวดใจนะ มันก็จะทำให้เราเป็นทุกข์นะแต่ถ้าเราได้ฝึกหัดอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นบ่อยๆแม้แต่ขาเรา แม้แต่หลังเราแม้แต่ความง่วงก็ดี ทั้งหมดเป็นอาการของ ของเวทนาเนาะของขันธ์มันทำหน้าที่ของมัน กินมากๆมันก็ง่วงหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะ นั่งนั่งในเยอะๆเข้ามันก็จะปวดหลังหลังมันปวด ก็ให้เป็นแต่ว่าหลังปวดนะ ก็ให้เป็นแต่ว่าหนังท้องตึงหนังตาหย่อนให้เป็นอาการของร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นหลังปวดก็ดีง่วงนอนก็ดีเจ็บแข้งเจ็บขาก็ดี ให้มันเป็นอาการของร่างกายเท่านั้นนะ แต่ใจเราก็อย่าให้ใจเรา ก็มาฝึกเอาหัดเอา แล้วเราก็จะอิสระขึ้นถ้าเราไม่ฝึกหัดอย่างนี้แล้ว เราจะไม่อิสระนะจะตกอยู่ในอำนาจของความปวดหลังปวดแข้งปวดขา ปวดหัวปวดตัวง่วงนอน พอฝึกพอฝืนพอหัดเราก็ทำเอา เหมือนกับคนที่เป็น นักฟ้อนคนฟ้อนนาฏศิลป์นะเวลาที่เขาจะเป็นนักฟ้อนได้ เขาต้องรู้จักดัดมือสังเกตไหมดัดจนจนมือมันอ่อนเลยนะนั่นแหละ ฝึกหัดตั้งแต่เด็กๆนะ หัดเอาดัดเอานะ ในที่สุดแล้วก็ ทำได้นะ ฝึกหัดเอา เราก็เหมือนกันเนี่ยเรายิ่งประเสริฐมากกว่าคนเหล่านั้นอีกเราก็ยิ่งฝึกหัดได้นะ นี่แหละฝึกจากความทุกข์นี่แหละครับดีที่สุดเลยเห็นชัดเลยความทุกข์เนี่ย ทุกข์เพราะความง่วงบ้างความปวดหลังปวดแข้งปวดขาสารพัดปวดบ้าง ถ้าใคร ถ้าใครเป็นอย่างนี้ก็อย่าลืมสังเกตแต่ไม่ได้ให้เพ่งนะ นานๆทีก็ปวดไปทีก็ดูเอ๊ะมันปวดหลังที่เดิมไหม ปวดไปทีปวดหลังที่เดิมไหม ถ้ามันไม่ถึงที่สุดเราก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนแข้งเปลี่ยนขาเปลี่ยนไปท่าอื่นนะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ธรรมะนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเราเราเราจะไม่เข้าใจเวทนาทีนะ ถ้าเราเปลี่ยนเราจะไม่เข้าใจเวทนานะ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราจะพอมีสิทธิ์เข้าใจเวทนานะ เราเคยได้ยินเวลาพระเทศน์ไหมว่า กายก็ส่วนหนึ่งใจก็ส่วนหนึ่ง แยกกายออกจากจิตจิตออกจากกายเคยยินไหมครับ แยกออกจากกัน ใจก็เป็นกองหนึ่ง กายก็อีกเป็นกองหนึ่ง เขาต้องเริ่มจากฝึกหัดอดทนแบบนี้แหละครับ จะผ่านได้ก็ต้องขันติไม่ใช่ขันแตกนะ ต้องอดทนอย่างนี้แหละปวดยังไงก็อดเอา ปวดหลังก็ทนเอาปวดขาก็ทนเอาหลวงพี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนท่าก็นั่งท่าเดิมเนี่ย มันมีปวดธรรมดาแบบปวดแบบชิบหายนะ ถ้ามันปวดมากๆเข้าก็จะเป็นเป็นปวดแบบชิบหายเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนที่แตกต่างจาก จากฤาษีชีไพรนะก็คือพระพุทธพระพุทธองค์สอนให้เรา สังเกตเวทนาด้วย เหมือนที่พระพุทธเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอธิตตปริยายสูตร อนัตตลักขณสูตรที่หลวงพี่พาสวดนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเทศให้ โกณฑัญญะวัปปะภัททิยะ มหานามะอัสสชิฟัง ด้วยธรรมเทศนาชื่อว่าอนัตตลักขณสูตร อนัตตลักขณสูตรเมื่อเทศนาเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่าโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ เทศที่เมืองพาราณสีที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะ โดยใจความพระพุทธเจ้าถามว่า เหมือนกับเรานั่งอยู่ตรงนี้นะปัญจวัคคีย์นั่งอยู่ด้วยกันทั้งห้าคนนะห้าตนห้าท่าน พระพุทธเจ้าก็ถามว่าพวกเธอปวดปวดหลังไหมปวดขอรับ พวกเธอปวดขาไหมก็ยังปวดขอรับ พอผ่านไปสักพักพระพุทธเจ้าก็ถามใหม่พวกเธอยังปวดที่เดิมอยู่ไหม ปวดที่ใหม่แล้วขอรับว่าไง ตอนนี้ความปวดเปลี่ยนที่แล้วเอาแล้วมันเปลี่ยนไปไหนมันก็เปลี่ยนจาก ฝ่าเท้ามาหน้าเท้ามาหน้าขามาหลัง มันก็จะเปลี่ยน ข้าพเจ้าเห็นว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อย แล้วท่านมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอท่านได้เชื่อได้ไหม เออจะเชื่อหรือเปล่า ใจที่เคยฝังที่เคยยึดมั่นถือมั่นว่าความปวดเป็นของเรา ความปวดนี้มันต้องอยู่อย่างนี้ไปตลอด เหมือนความทุกข์ของเราเนี่ย เวลาที่เราทุกข์เรื่องอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะทุกข์ใจหรือปวดใจนะ ถ้าเราไม่เคยฝึกเคยหัดมา เราจะมีความรู้สึกในใจขึ้นมาที่ว่ามันต้องอยู่อย่างนี้ตลอดแน่ๆ อยู่แน่ๆเป็นอย่างนี้ตลอดแน่ๆนะ นี่เขาเรียกว่าซวยชิบหายแล้ว เพราะเราไม่เคยฝึกมาเราจะรู้สึกไปอย่างนั้นเลยนะ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นยังไงบ้าง นั่งอยู่ท่าเดิมไม่แหละ ถ้าถ้าไม่พิจารณาอย่างนี้หลวงพี่ก็นั่งนั่งไม่ได้ขนาดนี้นะมันน่าจะเปลี่ยนไปนานขายนะ แต่ว่าเห็นบ่อยๆซ้ำๆซากๆก็เลยไม่ไม่เป็นที่ไว้วางใจขาของตัวเองนะ ว่าขานี้มันปวดแต่มันเปลี่ยนไป หลังนี้มันปวดมันก็ยังเปลี่ยนไปอีก ความง่วงนี้มันง่วงมากมันก็ยังเปลี่ยนไปเรื่อยนะเอาทำไมรู้เอาก็อดทนเอา อดทนเอาแล้วก็สังเกตเอาแต่ไม่ได้เพ่งนะครับ นั่งธรรมดาธรรมดาเรานี่แหละแต่ว่าไม่ลืมที่จะมีตาในสังเกตตลอด เราเองก็จะอิสระขึ้นทีนี้ คราวนี้เราก็จะอิสระ ระหว่างคนเป็นอิสระกับไม่อิสระมันต่างกันนะ ระหว่างนกอยู่ในกรงกับนกอยู่นอกกรงมันคนละเรื่องกันนะ คนอยู่ในห้องขัง กับคนอยู่ข้างนอกของเราเนี่ยคนละคนคนละฟีลลิ่งนะคนละความรู้สึกนะครับ คนละอย่างเลยนะ เหมือนกันเลย ถ้าเราโดนขังเพราะว่าต้องเปลี่ยนขาต้องปวดขาต้องปวดหลังต้องเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลัง ไม่ต่างจากนกโดนขังไม่ต่างจากคนติดคุกนะ มันจะเป็นทุกข์มากเลยนะ มันรวมไปถึงปวดใจอันนี้ของละเอียดมาก อันนี้คือของหยาบๆนั่นนี่ ฝึกหัดจากของหยาบไปหาของละเอียด กว่าเราจะฝึกไปหัด ไปหาพัฒนาเป็นของละเอียดได้ต้องฝึกจากของหยาบแบบนี้ มันจึงจะพัฒนาไปแอพพลายไปถึงของละเอียดเวลาที่เราปวดใจโมโหไม่พอใจ ผูกพันหงุดหงิด ความทุกข์ในใจมันเกิดขึ้นในใจเรา นั่นแหละ เราเอง จะรู้ขึ้นมาในใจว่าโอ้ มันอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็จากไป หลวงพี่เคยไปหาหมอนะหมอที่ ที่แก่งคอย เวลาหมอหมอใหญ่เขาเจาะเลือด วันนั้นหมอเล็กไม่อยู่พยาบาลก็ไม่อยู่อยู่แต่หมอใหญ่นะเจาะครั้งแรกอุ้ยขอโทษขอรับ พอดีเจาะผิดเอา ครั้งสองเสียบไปอีก อุ้ยโทษทีเสียบไปสองครั้ง พอดีพอดีมันหาไม่เจอโอ้ น้ำพระซาบซึ้งน้ำตาจะไหล ครั้งที่สามเจาะไปอีกไม่เจอต้องให้เจอคราวนี้ก็ถ้าแยงเข็มไปเรื่อยนะ โอ้เลือดเลือดเนี่ยลงที่ผ้าห่มเลยนะ แต่ไม่นานนะ ความรู้สึกบางอย่างมันเกิดขึ้นมาเขาเรียกเป็นความรู้ขึ้นมาในใจนะ มันบอกขึ้นมาในใจของหลวงของพระของหลวงพี่ว่า ไม่นานความเจ็บก็จะหายไป มันบอกขึ้นมาอย่างนี้นะ เราได้ตรงนี้อันหนึ่ง มันก็เลยทำให้มีกำลังใจนั่งอย่างนี้ได้โอ้มันช่วยเรานี่หว่า มันเจ็บเหมือนกันถูกแทงเหมือนกันเลือดไหลเหมือนกันแต่ feeling ต่างกัน เพราะ feeling แต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฝึกมาต่างกันต้นทุนมาต่างกัน เราเลือดไหลลงผ้าห่มเรากลับมีความรู้สึกว่าไม่นานความทุกข์ความเจ็บนี้ก็จะหายไป มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ เราเห็นเห็นอานิสงส์เลยมาเผยแผ่ให้ฟังนี่แหละ แต่ว่าต้องอดต้องทนเอา ไม่มีใครนั่งสมาธิตายไม่มีนะไม่มีนะ ใครนั่งไม่เปลี่ยนท่าเราขาหักก็ยังไม่มีนะสมมติว่ามันจะขาหักเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มากกว่า มอเตอร์ไซค์รถยนต์ หรือไปโดดหรือว่าเดินไม่ระมัดระวังตกบันไดอย่างเงี้ยเออใช่อยู่ แต่ถ้าขาหักขาเคเพราะว่าเรามาสวดมนต์นั่งสมาธินั่งท่าเดิมขาหักเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ส่วนมากขาหักมันจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าเนาะ จะเป็นอย่างอื่นมากกว่า นี่แหละมันมีมันมีมันมีอุปการะมากเลยนะถ้าเราฝึกได้นะ เพราะว่าธรรมะของพระพุทธองค์ไม่แค่ไม่ใช่แค่นั่งฟังเฉยๆนะครับ จนพระพุทธเจ้าถามปัญจวัคคีย์เรื่อยๆ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะ มหานามะอัสสชิ พอได้ยินได้ฟังแล้ว เมื่อเห็นเมื่ออดเมื่อทนแล้วเพราะว่าพวกฤาษีนี่เขามีขันติอยู่แล้ว เขาอดทนมากๆอยู่แล้ว เขาก็เลยพิจารณาตามพระพุทธเจ้า เมื่อพิจารณาตามที่พระพุทธองค์ท่านสอน ก็เลยเห็นความจริงว่าความปวดตามแข้งตามขาตามหลังแม้แต่ความง่วงที่เราง่วงอยู่ มันก็เอาแน่ไม่ได้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าพวกเธอคิดว่าความง่วงเที่ยงไหม ไม่เที่ยงขอรับพวกเธอคิดว่าความปวดขาพวกเธอเที่ยงไหมก็ยังไม่เที่ยงขอรับ แล้วพวกเธอคิดว่าความปวดหลังพวกเธอมันเที่ยงไหมมันก็ยังไม่เที่ยงขอรับ แล้วถ้ามันไม่เที่ยงเนี่ยควรหรือที่จะยึดมั่นถือมั่น โอ้ก็ไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่น ถ้าควรทำนี่เลยควรจะปล่อยขอรับ น้ำหยดสุดท้ายพอดีเลย เมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันว่า สัพเพนาลังอภินิเวสายสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นใจก็วางออกภาระในใจก็จะหมดไป ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งห้าห้าท่าน แต่ว่าน้ำเต็มตุ่มตอนนี้เราเพิ่งหยดน้ำยังไม่ใกล้เต็มนะ เราต้องฝึกตอนนี้เหมือนถ้าเป็นเป็นกล้วยก็กำลังบ่มกล้วยเนี่ย บ่มให้มันแก่กล้าเร็วๆนะถ้าเป็นมะม่วงก็ต้องกำลังบ่มให้มันให้มันสุกเร็วๆเนี่ย เพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านเราไม่ได้บ่มแต่เราบ่มอย่างอื่นไปบ่มอเมซอนบ้างบ่ม บ่มกาแฟ มันก็บ่มทุเรียนนะมันก็บ่มบ่มกล้วยที่บ้านหรือบ่มอะไรสารพัดบ่มแล้วก็บ่นบ่นให้สามีบ้างลูกบ้างนะ มันก็เลยไม่สอดคล้องกับทางเขาเรียกว่ามัคคะปฏิปทาหรือว่ามรรคมีองค์แปด มันไม่ได้อบรมบ่มเพาะอินทรีย์ มันเลยเต็มช้าไง มันมันบ่มอย่างอื่นมันบ่มความโหดร้ายความไม่พอใจความหงุดหงิด ความโมโหความเจ้าอารมณ์ มันบ่มงั้นมากกว่ามันก็เลยกลายเป็นคนโกรธง่ายโมโหก็ง่าย หงุดหงิดก็ง่ายเหตุผลก็มีบ้างไม่มีบ้างอารมณ์ดีก็เหตุผลดีอารมณ์ไม่ดีก็ไปอีกอีกแบบหนึ่งนะอารมณ์ดีก็บอกสัจจะจะรักเธอไปเท่าชีวิตก็ว่าไปพออารมณ์ไม่ดีบอก โอ้ยไม่เอาเราจะหย่ากันแล้วเอาเสร็จเลยคราวนี้โอ้ยไม่ไหวแล้วแบบนี้นั่นแหละมันเป็นซะงั้นเลยนั่นแหละมันสะสมอย่างนั้นไง มันห่างออกห่างออกแล้วมันจะอินทรีย์มันจะเต็มได้ไงเนาะ แทนที่จะใช้เวลาไปบ่มกล้วยบ่มอ้อยนะไอ้บ่มกล้วย บ่ม บ่มมะม่วงนะอันนี้มันบ่มอย่างอื่นมากกว่านะ มันก็เลยไม่เต็มสักทีนะ ไม่ต้องกลัวนะเรามีเราเรามีหลังคาไม่ต้องกลัว หลังคาเรามีนะไม่ต้องกลัวนะ เออถ้าใครรู้ว่ารู้สึกว่าตัวเองเปียกก็ขยับขยับมาเด้อ ขยับเข้าไม้เลยขยับเข้าไม้เลย เห็นไหมฟ้าฝนยังเป็นใจนะ